อานนท์ สมัยหนึ่ง เราอยู่ที่โคตมกะเจดีย์เขตกรุงเวสาลี เราอยู่ที่สัตตัมพเจดีย์เขตกรุงเวสาลี เราอยู่ที่พหุปุตตะเจดีย์เขตกรุงเวสาลี เราอยู่ที่สารันททเจดีย์เขตกรุงเวสาลี เราอยู่ที่ปาวาลเจดีย์ วันนี้เมื่อกี้เองณปาวาลเจดีย์ เราได้เรียกเธอมากล่าวว่า อานนท์ กรุงเวสาลีน่ารื่นรม อุเทนเจดีย์น่ารื่นรม โคตมกะเจดีย์น่ารื่นรม สัตตัมพเจดีย์น่ารื่นรม พหุปุตตะเจดีย์น่ารื่นรม สารันททเจดีย์น่ารื่นรม ปาวาลเจดีย์น่ารื่นรม อานนท์อิทธิบาทสี่ผู้ใดผู้หนึ่งเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้วให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดี ผู้นั้นเมื่อมุ่งหวัง พึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกัป หรือเกินกว่าหนึ่งกัป อิทธิบาทสี่ตถาคตเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว ตถาคตเมื่อมุ่งหวัง พึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกัปหรือเกินกว่าหนึ่งกัป เมื่อตถาคตทำนิมิตที่ชัดแจ้ง ทำโอภาสที่ชัดเจนแม้อย่างนี้ เธอก็ไม่อาจจะรู้ทัน จึงไม่วิงวอนตถาคตว่า ขอพระผู้มีพระภาคโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัป ขอพระสุคตโปรดดำรงพระชนชีพอยู่ตลอดกัป เพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเธอวิงวอนตถาคต ตถาคตจะห้ามเธอเพียงสองครั้ง พอครั้งที่สามตถาคตจะรับนิมนต์ เหตุนั้นแหละอานนท์ เรื่องนี้จึงเป็นความบกพร่องของเธอ เรื่องนี้เป็นความผิดของเธอ อานนท์ เราเคยบอกเธอไว้ก่อนไม่ใช่หรือว่า ความพลัดพรากความทอดทิ้ง ความแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทุกอย่าง จะต้องมี ฉะนั้น จะพึงหาได้อะไรจากที่ไหนในสังขารนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมีขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น มีความแตกสลายเป็นธรรมดา เป็นไปไม่ได้ที่จะปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นจงอย่าแตกสลายไปเลย ตถาคตสละ คลาย ปล่อย ละ วางสิ่งนั้นได้แล้ว ปลงอายุสังขารแล้ว วาจาที่ตถาคตกล่าวไว้ว่า อีกไม่นาน การปรินิพพานของตถาคตจะมี จากนี้ไปอีก3 เดือน ตถาคตจะปรินิพพาน เป็นวาจาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกแล้ว จึงเป็นไปไม่ได้ที่ตถาคตจะกลับคืนคำเพราะต้องการมีอายุอยู่ต่อไป มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยังกูตาคารศาลาป่ามหาวันกัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยท่านพระอานนท์ เสด็จเข้าไปยังกูตาคารศาลาป่ามหาวัน แล้วจึงรับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า ไปเถิดอานนท์ เธอจงไปนิมนต์ให้ภิกษุเท่าที่อาศัยอยู่ในกรุงเวสาลีมาประชุมกันณหอฉัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว จึงนิมนต์ภิกษุทุกรูปเท่าที่อาศัยอยู่ในกรุงเวสาลี มาประชุมกันณหอฉัน แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้ว ขอพระผู้มีพระภาค จงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า จากนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จไปณหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ธรรมที่เราแสดงแล้วเพื่อความรู้ยิ่ง เธอทั้งหลายพึงเรียน เสพ เจริญ ทำให้มากด้วยดี โดยวิธีที่พรหมจรรย์นี้จะพึงตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้นพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมที่เราแสดงแล้วเพื่อความรู้ยิ่ง เธอทั้งหลายพึงเรียน เสพ เจริญ ทำให้มากด้วยดีโดยวิธีที่พรหมจรรย์นี้จะพึงตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คืออะไร คือ 1. สติปัฏฐานสี่ 2. สัมมัปปธานสี่ 3. อิทธิบาทสี่ 4. อินทรีย์ห้า 5. พละห้า 6. โพชฌงค์เจ็ด 7. อริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แหล คือธรรมที่เราแสดงแล้วเพื่อความรู้ยิ่ง เธอทั้งหลายพึงเรียน เสพ เจริญ ทำให้มากด้วยดี โดยวิธีที่พรหมจรรย์นี้จะพึงตั้งอยู่ได้นาน ดำรงอยู่ได้นาน ข้อนั้น พึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตอน สังเวชนียธรรม ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช จากนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงทำหน้าที่ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด อีกไม่นาน การปรินิพพานของตถาคตจะมี จากนี้ไปอีก3 เดือน ตถาคต จะปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าเด็ก ผู้ใหญ่ โง่ ฉลาด มั่งมี และยากจน ล้วนต้องตาย ชีวิตของสัตว์ เปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้ว เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง สุกบ้าง ดิบบ้าง ซึ่งล้วนมีความแตกสลายเป็นที่สุด พระสุคตศาสดา ได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า วัยของเราแก่ง่อม ชีวิตของเราเหลือน้อย เราจะจากพวกเธอไป เราทำที่พึ่งแก่ตนแล้ว พวกเธอจงอย่าประมาท มีสติ มีศีลบริสุทธิ์ มีความดำริมั่นคงดี รักษาจิตของตนไว้ ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้